ช้อนช้อนนางพางท้อนสวงสะท้อน นึกถึงความก่อนยามที่พี่ช้อนนาง เจ้าสะเทินยิ่งเชิญพี่ช้อนไม่วางพี่เชยช้อนพลางพลิกนวลแก้มนางดอมดม หอมเนื้อนางยังฝังกลางสวงซึ้ง เหมือนดังคืนหนึ่งคืนที่พี่ซึ้งอารมณ์ แต่คืนนี้ไม่มีหนุ่มเหนือแนบชมปวดใจระทมเจียนขาดลอยลมร้อนร้อน โอ้มือใคร หนอช้อนนางพนอเฝ้าคลอเคียงนอน คงเชยชมเหมือนอย่างพี่ช้อน ช้อนนางพางจูบบนหรืออย่างไร เขาช้อนนางมันระทางยามเรื่อย เลื่อยไปเรื่อยๆมันนางเจ้าเรื่อยใจ ที่คงเขา เข้ายังไม่ถึงหาไทยเจ้าจึงเลื่อยไปจนไม่อะไร มือเดิม โอ้มือใคร หนอช้อนนางพนอเฝ้าครอเคียงนอน คงเชยชมเหมือนอย่างที่ช้อนช้อนนางพางจูบวอนหรืออย่างไร เขาช้อนนาง มันระทางยามเรื่อย เลื่อยไปเรื่อยๆมันนางเจ้าเรื่อยใจ ที่คงเขา เข้ายังไม่ถึงหทัยเจ้าจึงเลื่อยไปจนไม่อะไร มือเดิม